รดน้ำแปลงผักอัตโนมัติด้วยเซนเซอร์บ่ต้องตั้งเวลาบ่ต้องเปิดปิดเอง จะสามารถรดน้ำได้จริงๆ ก็เฮาไปดูพร้อมๆกันเลยเจ้า ตอนนี้นะเจ้าเฮาก็ได้วางระบบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าฟาร์มเพสของเฮาที่ได้ เชื่อมต่อไปยังวาล์วน้ำนะเจ้าแล้วก็ได้วางท่อไปยังสปริงเกอร์เรียบร้อยแล้วนะเจ้า พร้อมที่จะรดน้ำแล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแปลงผักแปลงนี้นะเจ้าความชื้นในดินของเขาจะอยู่ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่ เพราะว่าตัวเซนเซอร์ ความชื้นในดินตัวนี้นะเจ้ายังบ่ได้ปักลงไปในดินเขาก็จะปักเซนเซอร์ความชื้นในดินลงไปในดินแบบนี้เลยเนาะ วันนี้นะเจ้าเขาก็จะมาตั้งค่าความชื้นในดินของผักแปลงนี้อยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเขาจะมาตั้งค่าในแอปนี้เลยนะเจ้า อ่า นี่ไง ความชื้นในดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่า ผักแปลงนี่ความชื้นอยู่ที่ศูนย์ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าบ่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวเซนเซอร์เขาก็จะสั่งงานเข้าไปในบอร์ดคือรดน้ำแปลงผักแปลงนี่เลย เดี๋ยวเขาจะมาดูว่าเขาจะรดน้ำจริงก่อนนะเจ้า โอเคเขาเปิดเลยนะเจ้า อ่า นี่นะ ดูกันชัดๆเลย อ่า นี่นะเจ้า เห็นก็ว่าสปริงเกอร์ทำงานแล้วนะเจ้าเรามาดูค่าในนี่เลยเนาะ นี่ ตอนนี้ค่าในนี่อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คือจะเริ่มอัปเดตไปเรื่อยๆนะเจ้า และเมื่อความชื้นในดินเนี่ยถึง สามสิบ มาไลนะ ตัวสปริงเกอร์เขาก็จะหยุดทำงานทันที เพราะว่าความชื้นแปลงผักแปลงนี่เพียงพอแล้วนะเจ้า เซนเซอร์ของเขาก็คือเจ๋งนะเจ้าทำงานได้จริงๆเนี่ยเจ้า เซนเซอร์ค่าเซนเซอร์เขาจะเริ่มอัปเดตเรื่อยๆแบบเรียลไทม์ทุกหนึ่งนาที โอ้โห บอกเลยว่ามันเจ๋งสุดๆเลยเนาะ นี่เขาก็สามารถเข้าไปดูได้ เขาสามารถดูค่าเฉลี่ยของความชื้นได้ตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้ ใครที่สนใจหรือว่าบ่อยากจะเปิดปิดเองบ่อยากจะตั้งเวลาในการรดน้ำแล้ว ก็ลองดูนะเจ้า